เวลาที่เราคุยงานหรือประชุมงานกับเพื่อนๆนะครับ ใน part ของระดมไอเดีย อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยคงเป็นไวท์บอร์ดหรือ Post-it นั่นเอง ยิ่งในยุคของ work from home หรือการเรียนออนไลน์เนี่ย การพบเจอกันเป็นไปได้ยากมากครับ แต่ในวันนี้เรามีแอปพลิเคชันที่มาช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย โดยแอปพลิเคชันแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ Miro Miro เป็นแพลตฟอร์มนะครับในการสร้างไวท์บอร์ดแบบออนไลน์ โดยที่ทุกคนสามารถพิมพ์ข้อมูล เสนอไอเดีย และแสดงความคิดเห็นบนกระดานได้เลยครับผม หลังจากที่เข้ามาในแอปพลิเคชันของ Miro การทำงานเนี่ยครับจะมีเทมเพลตมากมายให้เราได้เลือกกันนะครับ แต่ถ้าหากเราต้องการที่จะสร้างบอร์ดขึ้นมาใหม่ เราสามารถกด New Board หรือปุ่มบวกตรงนี้ได้เลยครับผม หลังจากนั้นกดที่ Create a Share Board จะมีเทมเพลตต่างๆ ให้เลือกมากมายนะครับ ทั้งเรื่องของการ brainstorm ideation agile workflow การทำ mapping หรือ diagram นะครับ การทำ research ต่างๆ นะครับ strategy หรือ planning นะครับ และอันที่ popular เช่น การทำ mind map การทำ Kanban framework ครับ หรือ quick retrospective นะครับ หากเราสนใจเทมเพลตตัวไหน สามารถกด preview ตรงนั้นได้นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเทมเพลตตัวนั้นเป็นยังไงครับผม แล้วถ้าหากเราสนใจเทมเพลตเราสามารถกด use template หลังจากนั้นเทมเพลตก็จะมาแสดงอยู่ในบอร์ดของเราแล้วครับ โดย Miro จะมีลูกเล่นต่างๆ มากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น การพิมพ์ text ลงใน Post-it นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ Post-it นั้นครับ และสามารถพิมพ์ได้เลย เรายังสามารถกดเพิ่ม Post-it ที่ด้านซ้ายนะครับ จะมีแท็บว่า Sticky Note หรือคีย์ลัดตัว N นะครับ สามารถเลือกสีได้เลย พอคลิกที่หน้าบอร์ดปุ๊บ Post-it ก็จะถูก generate ขึ้นมานะครับ โดยลูกเล่นอื่นๆนะครับ ก็ยังมีการสร้าง shape หรือคีย์ลัดคือตัว S นะครับ มีรูปแบบของ shape มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวงกลม สี่เหลี่ยมต่างๆ สามารถคลิกแล้วลากได้เลยครับผม มากไปกว่านั้นครับ ยังมีลูกศรนะครับ หรือ arrow เราสามารถกำหนด type ต่างๆของ arrow ได้ ไม่ว่าจะเป็นมีหัวลูกศร ไม่มีหัวลูกศร สามารถคลิกแล้วลากได้เลยเช่นกันครับ และอีกอย่างหนึ่งคือ pen หรือปากกา คีย์ลัดคือตัว P นะครับ เราสามารถกดที่ฟังก์ชันนี้แล้ววาดได้เลยครับผม อีกหนึ่งจุดเด่นของ Miro ไวท์บอร์ดที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยครับมีขนาดใหญ่มาก ซึ่งเราสามารถซูมเอาเพื่อดูขนาดของมันได้ มากไปกว่านั้นนะครับ เรายังสามารถดึงเทมเพลตอื่นๆ เข้ามาใส่ในไวท์บอร์ดของเราได้อีกด้วยครับ กดที่เทมเพลตด้านซ้าย เราสามารถเลือกเทมเพลตที่เราสนใจเพื่อนำมาใส่ได้เลยครับ ยกตัวอย่างผมจะดึง Mind Map เข้ามาใส่ในไวท์บอร์ดนะครับ กดที่ use เทมเพลตที่เราเลือกนะครับ ก็จะกลับเข้ามาสู่ในกระดานของเราแล้วครับผม ในการแชร์ให้กับผู้อื่นที่เข้ามาทำงานร่วมกันนะครับ สามารถกดที่ปุ่มแชร์ด้านขวาบน เราจำเป็นที่จะต้องตั้งชื่อบอร์ดของเราก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น We Mahidol ครับผม กด save ครับ หลังจากนั้นเราสามารถเชิญเพื่อนๆเข้ามาทำงานร่วมกันได้ ผ่านทางอีเมล หรือเราสามารถ Copy Link แล้วส่งให้เขาได้ครับ ซึ่งหลังจากที่เชิญเพื่อนเข้ามาแล้ว เราสามารถสังเกตจากมุมขวาบนได้ จะมีรูปไอคอนของเพื่อนอยู่ รวมถึงเราสามารถสังเกตเมาส์นะครับของเพื่อนๆที่ออนไลน์อยู่บนบอร์ด ซึ่งเราสามารถพิมพ์งานพร้อมกันแบบ Real Time ได้เลยครับผม แอปพลิเคชันตัวถัดไปที่เราจะพูดถึงก็คือ Google Jamboard นั่นเอง ถึงแม้ว่า Google Jamboard จะมีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์ไม่เทียบเท่า Miro นะครับ แต่ว่าก็ครบถ้วนสำหรับการทำ brainstorming และ ideation ครับผม โดยการทำงานของ Google Jamboard หลังจากที่เข้ามาแล้ว หากเราต้องการสร้างบอร์ดสามารถกดที่ปุ่มบวกด้านขวาล่าง เราจะได้หน้าไวท์บอร์ดว่างๆหนึ่งหน้านะครับ โดยแถบด้านซ้ายคือแถบเครื่องมือทั้งหมดของ Google Jam ครับผม โดยเครื่องมือแรก Pen นะครับหรือปากกา ซึ่งเราสามารถใช้เครื่องมือ Pen ในการวาด ยกตัวอย่างเช่นเราต้องการวาดรูปวงกลม ก็สามารถวาดได้เลย โดยเครื่องมือถัดไปนะครับก็คือ eraser นะครับหรือยางลบสามารถใช้ในการลบสิ่งที่เราวาดออกไปแล้วได้นะครับ เครื่องมือถัดไปนะครับ เครื่องมือ Sticky Note นะครับ หลังจากที่กดเข้าไปแล้วสามารถเลือกสีต่างๆของ Sticky Note และยังสามารถพิมพ์ text เข้าไปใน Sticky Note ยกตัวอย่างเช่น We Mahidol ครับผม หลังจากที่เราใส่ข้อความใน Sticky Note เรียบร้อยแล้ว เราสามารถกด Save ได้เลยครับ หลังจากนั้น Sticky Note นะครับจะปรากฏอยู่ในบอร์ดของเรานั่นเอง ฟังก์ชันถัดไปนะครับคือการ add image กดปุ่มที่ add image เราสามารถเลือกได้หลายแหล่งไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ URL Camera หรือว่า search จาก Google ครับผม ยกตัวอย่างเช่น ผมต้องการเอาโลโก้ของมหิดลจาก Google นะครับ สามารถใส่ keyword ที่ช่อง Search หลังจากนั้นกด Search ครับ เราสามารถกดที่เลือกรูปได้เลย แล้วกด Insert เพียงเท่านี้โลโก้ก็จะมาปรากฏอยู่บนบอร์ดของเราแล้วครับผม ต่อไปครับในส่วนของการแชร์บอร์ด ทางด้านขวาบนนะครับมีปุ่มแชร์อยู่ ซึ่งในการแชร์บอร์ดให้เพื่อนนะครับมีด้วยกัน 2 วิธีเหมือนเดิมครับผม เราสามารถส่งอีเมลนะครับไปได้หรือว่าเราสามารถเอาลิงก์เนี่ยครับแล้วส่งให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนเข้ามาร่วมแก้ไขงานได้ครับผม มากไปกว่านั้นครับ หากเรากำลังใช้ Google Meet อยู่ และเราต้องการ brainstorm กับเพื่อน ทางมุมขวาล่างเราสามารถกดที่ Activity นะครับเพื่อสร้าง Google Jamboard สามารถกดที่ Start a new whiteboard ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็จะมี Google Jamboard ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับ Meet นี้ครับผมสำหรับแอปพลิเคชันประเภทระดมความคิดนะครับ ยังมีอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่น Padlet Padlet มีบอร์ดหลากหลายแบบที่ใช้งานแตกต่างกันนะครับ ใส่ได้เฉพาะกล่องข้อความ แต่สามารถแทรกภาพไฟล์ลิงก์เพลงต่างๆ ได้ และสามารถแก้ไขได้โดยไม่ต้องล็อกอินครับผม หรือไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน gather.town นะครับ แอปประชุมออนไลน์ที่อยู่ในรูปแบบของเกม Simulation ที่ให้ผู้เล่นได้เข้าสวมบทบาทเป็นอวตารอยู่ในสถานการณ์นั้นๆ สามารถสร้างออฟฟิศเราได้ และสามารถอินไว้สมาชิกคนอื่นๆเข้ามาใน space ของเราได้ครับ ทุกคนสามารถเดินเล่นไปไหนมาไหนก็ได้ในออฟฟิศ หากเดินเข้าใกล้ตัวละครไหนก็สามารถหยุดพูดคุยผ่านวิดีโอคอลได้ทันที และสามารถแชทส่วนตัว แชร์ลิงก์หรือรูปภาพต่างๆ ได้เช่นกันครับ ก่อนจากกันผมมีคำศัพท์ ICT ที่น่าสนใจมาฝาก เราได้พูดถึงการทำงานร่วมกัน รวมถึงการออนไลน์ brainstorming นะครับ วันนี้ผมจึงอยากเสนอคำนี้ครับ Online Collaboration ครับผมคำว่า Online Collaboration ครับ คือวิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่นให้บรรลุเป้าหมาย โดยไม่ต้องพบเจอกันด้วยซ้ำครับ ปัจจุบันมี tools หรือแอปพลิเคชันต่างๆ มากมาย ที่ถูกสร้างขึ้นมาในจุดประสงค์ของการทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม และที่สำคัญครับผม tools เหล่านี้ต้องใช้ง่าย ไม่ซับซ้อนมากเกินไปครับ หากเราเลือก tools ที่มันซับซ้อนมากเกินไป อาจส่งผลให้แรงจูงใจในการทำงานเนี่ยครับลดลง รวมไปถึงเพิ่มระยะเวลาในการทำงานอีกด้วยครับ ดังนั้นการเลือก Online Collaboration Tools นะครับให้เหมาะสมกับทีม จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ